หืม ใครส่งข้อความมา สวัสดีครับท่านเทพ ฉันมีหนังสือสกิลนักเวทน้ำแข็งอยู่เล่มหนึ่ง ท่านสนใจไหม ส่งมาให้ฉันดูหน่อย ติ้ง คุณได้รับข้อความใหม่ ไอเทม หนังสือสกิล อัญเชิญภูตน้ำแข็ง โอ้ นี่มันสกิลที่ยอดเยี่ยม มันสามารถพัฒนาต่อไปได้ ฉันเห็นว่าอาชีพของนายคือ ช่างกลน้ำแข็ง บังเอิญฉันมีแปลนสร้างหุ่นยนต์รุ่น GZ Mark อยู่พอดี เรามาแลกเปลี่ยนกันดีไหม เยี่ยมเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายหนังสือสกิลนี้อย่างไร ตกลงแลก การแลกเปลี่ยนสำเร็จ ได้รับหนังสือสกิล อัญเชิญภูตน้ำแข็ง นายมีแบบแปลนอะไรอีกไหม อะไรก็ได้ หากตอนนี้ยังไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะประกาศรับที่ช่องโลกแล้วกัน ขอบใจมาก ติงเหลียงผู้นี้เป็นคนซื่อสัตย์มากคนนึง ติง คุณมีข้อความใหม่ ติง คุณมีข้อความใหม่ ติง คุณมีข้อความใหม่ โอ้โห ดูเหมือนผู้เล่นสมัยนี้จะเก่งกันมากเลยทีเดียว เขาเก็บของดีๆ ได้มากมายเลยการแลกเปลี่ยนสำเร็จ ท่านได้รับแบบแปลนก่อสร้างห้องใต้ดิน แบบแปลนก่อสร้างประภาคาร หนังสือสกิลโล่พิทักษ์ และสูตรพายเนื้อกระต่าย ยังไม่ทันก้าวขาออกจากค่าย ก็กอบโกยผลประโยชน์ได้มหาศาลขนาดนี้ การเป็นผู้ยิ่งใหญ่นี่มันรู้สึกดีจริงๆ ท่านลอร์ด ข้าได้จัดกำลังคนไปซ่อมแซมรางรถไฟแล้วขอรับ อีกไม่นานเราจะสามารถเชื่อมต่อเหมืองถ่านหินต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียงเข้าด้วยกัน เยี่ยมไปเลย สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดแร่ได้อย่างมหาศาล ภายใน 5 วัน ไม่สิ แค่ 3 วัน ข้าจะขุดถ่านหินให้เกลี้ยงเหมืองเลยคอยดู เจ้าพยายามได้ดีมาก นายท่าน พวกเราออกเดินทางกันเลยไหม ตกลง เรียกรวมพลทุกคนในค่าย ออกเดินทางกันเถอะ ว้าว หิมะหนามากเลย นี่ขนาดตกมาแค่คืนเดียวเองนะ ข้าเห็นในช่องแชทโลก มีผู้เล่นหายไปหลายร้อยคนแล้ว หากพายุหิมะโลกใหญ่พัดถล่มเข้ามา อย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็คงต้องหนาวตายแน่ พายุหิมะมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้ว ขอภาวนาอย่าให้เราต้องเผชิญหน้ากับมันเลย สภาพอากาศอันโหดร้ายของโลกใบนี้ เกินกว่าที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้ ที่เห็นอยู่นี่มันก็แค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้น ท่านลอร์ด ถึงแล้ว ตาใบ ทางเข้ามันเล็กเกินไป เจ้าคงเข้าไปไม่ได้ รอฉันอยู่ตรงนี้เถอะ พวกเราไปกัน อ่ะ นายท่าน ระวังด้วย ขอบใจมาก ขอให้ข้านำทางเอง ชิข้าเห็นกอบลิน ระบบพบ กอบลินเลเวล 8 กอบลินเลเวล 10 เผ่าพันธุ์ผิดปกติ สมแล้วที่เป็นกอบลิน ความสามารถในการขยายพันธุ์ของพวกมันช่างหนาเหลือเชื่อจริงๆ หึนี่มันกลิ่นผู้หญิงนี่หว่า มีผู้บุกรุก ตื่นสิวะ ศัตรูบุก โอ้โอ มีผู้หญิงมาด้วยวะ เอ๋ผู้หญิงก็คือผู้หญิงวันยังค่ำ ฮ่าฮ่าฮ่ามีสาวงามมาแค่สองคนเอง พวกเรามีกันตั้งสามคน จะแบ่งกันยังไงดีล่ะเนี่ย ไอ้พวกสิ่งมีชีวิตโสโครก ในนามแห่งวิหาร ข้าจะลงโทษพวกเจ้า อะ ร่างกายขยับไม่ได้ <laughs> อย่าได้ริอาจมาแหย่ผู้หญิงเข้าเชียว โดยเฉพาะผู้หญิงที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ซาร่า พวกเจ้าสองคนยอดเยี่ยมมาก นายท่านกล่าวชมเกินไป เพียงเท่านี้พวกเราก็สามารถยึดครองพื้นที่นี้ได้ ฉันขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะนายท่าน ศัตรูที่นี่อ่อนแอเกินไป ไม่เป็นไร การได้เหมืองแร่มาฟรีเช่นนี้ มีอะไรที่ต้องผิดหวังกันเล่า กลับกันเถอะ เอ๊ะ เฉาซิน ดูนั่นสิ ทางเข้าค่ายของเรา ทำไมมีคนเยอะขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น ช่วงเวลาคุ้มครองมือใหม่ยังไม่สิ้นสุดเลยนี่นา ทำไมพวกมันถึงกล้าบุกโจมตีเรา ตาใบ เร่งความเร็ว ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะเป็นคนของสมาคมการค้าสิงโตทมิฬ สมาคมการค้าสิงโตทมิฬ
สมาคมการค้าสิงโตทมิฬเป็นหนึ่งในสามสมาคมการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปตะวันตก ตราบใดที่คุณเต็มใจจ่าย พวกเขาก็สามารถสรรหาทุกสิ่งมาให้ได้ พวกเขาทำการค้าขายใช่ไหม ดูการแต่งกายของพวกเขาสิ ชุดสีดำทมิฬสมชื่อท่านลอร์ด คนคุ้มกันทั้งสามนั่นคือเผ่าชาวส์ สมาคมการค้าสิงโตทมิฬน่าจะจ้างพวกเขามาเป็นผู้คุ้มกันโดยเฉพาะ ระดับ elite ขั้น3ถึง2คน มิน่าเล่า พวกมันถึงกล้าเดินทางฝ่าพายุหิมะเพื่อมาทำการค้าขาย ความมั่นใจนี้มีที่มาที่ไปจริง ๆ อาณาเขตที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน กองไฟที่ลุกโชนชั่วนิรันดร์และพลังแห่งการคุ้มครองจากเทพเจ้า ท่านคงเป็นท่านลอร์ดผู้ถูกเลือกที่อัญเชิญมาจากต่างโลก ตามเจตนาของโลกใบนี้สินะ